สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูอมรรัตน์ขวัญชัยภูมิ หรือว่าครูตาลนะคะครูสอนในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะ เราจะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องมารยาทไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้เราจะเรียนมารยาท ด้านใดบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มารยาทไทยที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีมารยาทในการแสดงความเคารพและการทักทาย มารยาทในการพูด และมารยาทในการยืนนะคะ มารยาทในการแสดงความเคารพและการทักทาย ในแต่ละประเทศก็จะมีการแสดงความเคารพและการทักทายที่แตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่ประเทศอังกฤษก็จะมีการ จับมือเป็นการทักทายนะคะ ประเทศญี่ปุ่นก็จะทักทายโดยการโค้งคำนับค่ะ และประเทศไทยของเราก็จะทักทายโดยการยกมือไหว้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การไหว้ค่ะ การไหว้เป็นการแสดงความเคารพโดยการประนมมือ แล้วยกมือทั้งสองขึ้นจรดใบหน้า สามารถปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง การไหว้ญาติผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย พ่อ แม่ ครู ให้ประนมมือแล้วยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก แล้วปลายนิ้วชี้แนบระหว่างคิ้วนะคะ สอง การไหว้บุคคลทั่วไป ให้ประนมมือ แล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง และปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูกนะคะ มาลองคิดกันดูจ้า เมื่อพบผู้ใหญ่เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร ข้อที่หนึ่ง จับมือทักทาย ข้อที่สอง ยืนตรงและส่งยิ้ม ข้อที่สาม ยกมือไหว้และกล่าวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นักเรียนคิดว่าเมื่อเราพบผู้ใหญ่เราควรจะปฏิบัติยังไงคะ ตามข้อไหนคะ อ่า ข้อที่สามถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูมารยาทในการพูดนะคะเด็กๆ มารยาทในการพูด ในการพูดหรือสนทนากับผู้อื่น เราควรจะปฏิบัติตนดังนี้นะคะ หนึ่ง ใช้สรรพนามแทนชื่อตัวเองให้ถูกต้องและเหมาะสม สอง ใช้คำพูดสุภาพไม่หยาบคายไม่ก้าวร้าวนะคะ สาม ใช้คำพูดที่แสดงถึงความมีมารยาทอยู่เสมอ เช่น ขอโทษเมื่อทำความผิด ขอบคุณเมื่อได้รับความช่วยเหลือ สี่ ขออนุญาตก่อนพูด ไม่แย่งกันพูดหรือพูดแทรกขณะที่ผู้อื่นยังพูดไม่จบนะคะ ลองคิดดูจ้า ใครไม่มีมารยาทในการพูด หนึ่ง นิดพูดแต่เรื่องของตัวเอง สอง บอลไม่พูดนินทาว่าร้ายผู้อื่น สาม ก้อยพูดกับเพื่อนด้วยคำสุภาพไม่หยาบคาย ใครคะที่ไม่มีมารยาทในการพูด นิดบอลหรือว่าก้อยนะ อ่า นิดใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูเรื่องมารยาทในการยืนกันนะคะเด็กๆ มารยาทในการยืน ปฏิบัติได้แตกต่างกันดังต่อไปนี้นะคะเด็กๆ ในกรณีที่เรายืนสนทนาอยู่กับผู้ใหญ่ ให้เด็กๆยืนห่างในระยะที่เหมาะสม โดยต้องยืนตัวตรง เท้าชิดกัน โน้มตัวลงเล็กน้อย มือประสานกัน อยู่ต่ำกว่าระดับเอว ในกรณีที่นั่งอยู่ หากมีผู้ใหญ่เดินมาร่วมสนทนาด้วย ให้เราลุกขึ้นยืนตรง โน้มตัวลงเล็กน้อย มือประสานกันอยู่ระดับเอว และรอจนกระทั่งผู้ใหญ่นั่งลงก่อน แล้วเราจึงต้องนั่งตามค่ะ ในกรณีที่ได้ยินเสียงเพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ ให้เด็กๆแสดงความเคารพโดยการยืนตรง มือแนบข้างลำตัวนะคะ ต่อมานะคะ การยืนต่อแถวตามลำดับก่อนหลัง ยกตัวอย่างเช่น การต่อแถวเพื่อซื้ออาหาร ต่อแถวเพื่อเข้าห้องน้ำสาธารณะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ลองคิดดูจ้า เมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรคะ ข้อที่หนึ่ง ยืนตรง ข้อที่สอง ตะโกนคุยกับเพื่อน ข้อที่สาม หยอกล้อกับเพื่อน นักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนคะ เฉลยข้อหนึ่งค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่ได้รับไปแล้วนะคะ ในเรื่องเด็กดีมีมารยาท ทำตามคำชี้แจงได้เลยนะคะ วันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ